เกิดกระแสโจมตีเหยื่อสุดกักขฬะ หนุ่มกรรชัย วอนหยุด ให้กระบวนการยุติธรรมตัดสินเพราะพวกคุณไม่สามารถรับผิดชอบต่อสิ่งที่พิมพ์เหล่านั้นได้ จากกรณีสุดฉาวของอดีตนักมวยทีมชาติ บาสสมรัก ที่ถูกเด็กสาววัย 17 ปีเข้าแจ้งความข้อหาหนักเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ หลังเข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งต้นต่อของเรื่องอย่าง สมรัก ก็ได้ออกมาปฏิเสธทันควันพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์โดยมอบหมายให้ทีมทนายความเป็นผู้จัดการดคี ทางด้านตัวกลางอย่าง กันจอมพลัง ก็ได้พาคุณพ่อและคุณตาของสาว 17 มาพูดคุยในรายการ โหนกระแส โดยมีช่วงหนึ่งที่คุณพ่อของเด็กสาวได้เปิดเผยถึงกรณีที่สังคมมองว่าอยากได้เงินหรือไม่ ซึ่งคุณพ่อได้ตอบต่อหน้า หนุ่มกรรชัย ว่า ไม่เอาเงินแต่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะด้านคุณตาคุณยายของน้องก็มีอาชีพกรีดยาง มีสวนยางเป็น10 ไร่ทำนาอีก5 ไร่เขาก็กรีดยางขายได้ทุกอาทิตย์ โดยคุณพ่อเด็ก 17 ได้กล่าวอีกว่า อยากฝากสังคมอย่ามองน้องในแง่ที่ไม่ดี เพราะแค่นี้น้องก็บอบช้ำมากอยู่แล้ว อยากจะให้หยุดแชทหยุดคอมเมนต์ต่างๆ นานา ที่ทำให้น้องรู้สึกแย่ผมยอมรับว่าลูกผมผิดจริงที่ไปสถานที่แบบนั้น แต่ผมก็จะกลับไปอบรมไปสอนให้มากกว่านี้ ขณะที่หนุ่มกรรชัยได้พูดทิ้งท้ายและวิงวอนต่อชาวเน็ตทั้งหลายกลางรายการว่า เรื่องราวแตกประเด็นไปค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าตัวผู้หญิงหรือเยาวชนอายุ 17 คนนี้ เขาจะหนีเที่ยวหรือแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือโกหกที่บ้านอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายวันนี้ผู้เสียหายถือว่าเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นอย่าเล่นเหยื่อ สุดท้ายเดี่ยวกระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินเอง แล้วถ้าวันหนึ่งคุณกำลังด่าคนนี้ว่าผิด แล้วถ้าศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิดจะทำยังไง แล้วถ้าน้องเขามาเห็นแล้วฆ่าตัวตายจะทำยังไง ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตนี้ได้สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้น คุณก็จะพิมพ์ว่าเสียใจด้วยนะ วันนี้สิ่งที่คุณด่ากับวันที่เขาไม่อยู่แล้ว มันชดเชยกันไม่ได้ สิ่งที่จะทำได้วันนี้คือการหยุดพิมพ์ด่า ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ผมเข้าใจคุณนะ ผมก็เป็นคนชอบเสือกแต่ต้องเสือกอย่างมีจริยธรรม และนี่ถือเป็นการดึงสติชาวเน็ตในโลกโซเชียลที่มักเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง และใช้สิ่งที่ตัวเองคิดเป็นมาตรฐานตัดสินคนอื่นๆก็อยากให้มองรอบด้าน พร้อมทั้งรอกระบวนการยุติธรรมที่กำลังดำเนินการอยู่ให้สรุปเสร็จสิ้นเสียก่อน ฝากไว้ให้คิด